สามนี่กันโดนได้กัน
ไอ้นี่ไอ้นี่อยู่นี่พร้อม
นี่ไปไหน
ดูหนึ่ง
โดนไหลนี่ได้เหรอเอาไอ้โดพายแทรกนะปะ ไอ้พงขึ้นกันเลย เอาแล้วกันเดินเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งของสามกันแล้วกันเอา
เฮ้ยอันนั้นไทยอะเสื้อเหลืองอะ
พง
อุ้ย อันนี้คือแบบได้ซ้อมกันลุงรัต
มาได้ซ้อมมาได้ซ้อม
อุ้ยเก่งว่ะ
เฮ้ย อ๋อคนที่มันสูงๆหน่อยมันก่อนลุงรัต
เออเออ
โอ้ไอ้ดูสู้อะไร
มันก่อนอันนี้สอนไปหน่อยอะลุงรัต
อ่า
โอ้ เหมาะขนาด
ไอโดนั่งมาดีฮังก็ไอโดนั่งเรือมาดี
อุ้ย
นั่งเรือเอียง
อืม
เสื้อเหลือง
ไอโดเผลอได้ได้ลีเนี่ย
ได้สามไอ้ดูได้สามเฮ้ย มาได้แล้วนะ
คือเออสู้เงียนกีฬาได้ไอ้พงไหนวะพงอ่อนมาหน่อย พงแรกหน่อย เออพงไอโดขึ้นอยู่เออไอโดขึ้นอยู่
ไอดอลเว้ยเว้ยจะแพ้ละ อ้าว ชนะขาดลอย
หอบขึ้นคอนะไอ้นี่กะ
โอ้ไอพงอ่อนลงเลยเว้ย มันไปซ้อม แต่เมื่อกี้ขึ้นไหลแต่แต่นั้นขึ้นละ ร้อยเมตรอะ
มันเอาอย่าง
ฮะ
หนึ่งสองสาม
น่าจะนะหนึ่งสองสาม
พงยังหมดเลย ไอ้พงลงได้ลงสองร้อยให้ดี